สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube และ TikTok ทุกคนเลยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับช่องต้อมน้อย นิวเชฟเช่นเคยครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานครับผม ช่อง YouTube ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้พามาชมคลิป เอ่อช่างภาพมาถ่ายภาพครับผม นี่ครับ ถ่ายภาพครับ เดี๋ยวรอชมครับว่า ภาพออกมาจะเป็นยังไงครับ นี่ครับ ตั้งท่าแล้วครับผม นี่อ่ะ เดี๋ยวมาชม นี่ครับ ตั้งท่าแล้วครับผม All New Shape ครับ สีดำกับสีน้ำเงินครับผม นี่โอ้ ภาพย้อนแสงนะเนี่ยเดี๋ยวจะพามาชมคันสีน้ำเงินครับ เดี๋ยวจะทำ
โอ้คือจังรถ ตัวสูงกับรถตัวเตี้ยเลยวะ
<laughs> แม่นบ่พี่
ใช่ว่าเหรอ
เออ รถผมมันสูงมันตึงยังยังไงบ่นี่
แต่งงานรถแต่งงาน
อืม แต่ว่าไปได้สู้มองแล้ววะ
รอนะครับ
อืมโอ้ล้อมันผิดกันบ่ครับ
ได้
มันหมุนได้บ่พี่ มันล็อกได้น่ะ อันผมมัน ฮะ เอาไฟใดก็ได้ อันกุญแจผมตายแล้วบีบออกแล้วง้างออกพร้อมครับ มันหักแล้ว ตัวอันดีดมันน่ะ
โอ้สองปัญหาไว้เลยนี่
ฮะ
สองปัญหาไว้เลย
เออ <laughs> สาวเอาก็รถสิบล้อนะ <laughs>
ได้ปะ
อืม อืม นี่ครับ โอ้ แต่ทรงรถพี่เขาได้ครับผม นี่ครับ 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 โอ้ ทรงสวยครับ
ไอ้โฟวินเนาะ ตัวท็อปก็ตัวธรรมดา
เดี๋ยวเดี๋ยวรอชมครับว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างครับ นี่ครับ ย้ายเป็นที่ที่ครับย้ายเป็นที่ที่ เมื่อตะกี้อยู่อยู่อยู่ตรงโน้นครับ เมื่อสักครู่ เมื่อตะกี้พะนะ เมื่อสักครู่อยู่ตรงโน้นครับ ตอนนี้ขยับมาทางนี้แล้วครับโอ้โหฝุ่นครับดูฝุ่น เหมือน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 กับแป้งเลยครับ
เขาหลอดเท้ากันบ่
ฮะ
เขาหลอดเท้ากันบ่
<laughs>
คันงามไปรถ
อะไรครับ
เกิดขั้นงามไปรถ
ได้แล้วครับเอาไปจอดเลย เอ้เอาไปจอดมองนะมองผมนะ งามอยู่เด้
เราเรื่องอยู่แบกกล่าวว่างาม
นี่ เดี๋ยวเสียนอ่อนลงแล้วนี่ โอ้ครับดูทรงครับโอ้โหสุดจัด ไปแล้วครับประจำการที่ใหม่ครับ โอ้ครับไปแล้วครับ
หันรอหันรอ หันรอไปทาง อีกอีก ว่าว่าว่า ว้าโอ้ขาวเบิด
<laughs>
เดี๋ยวน้ำอยู่หลังรถนะ ไก่กันครับรถ
นี่ครับ บรรยากาศ ที่สถานีรถไฟอุดรธานีครับผม รถไฟไปแล้วครับรถไฟครับ ไปแล้วไปหนองคายแล้ว นี่ครับ ช่วงตอนนี้เวลาห้าโมงสิบนาทีครับ แสงกำลังสวยครับผม โอ้ แสงกำลังสวยครับท้องฟ้าครับ นี่คือบรรยากาศที่สถานีรถไฟอุดรธานีนะครับผม ข้างหลังโน่นก็จะเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพครับ นี่ครับ